ได้แล้ว
ไหนขอดูโปเกมอนหน่อยชูขึ้นมาดู
ไหนใครมีโปเกมอนบ้างคะตัวนี้
ไหน
ฟอกโก
นี
พิคาชู
่
พิคาชู
โอ้โหมีเยอะมากมีเยอะมากมีเยอะ
มีฟอกโกนะ
นี่ได้เยอะมากเล
นี่ ปกติฟอกโกเป็นโปเกมอนของเรานะ
ย แต่คราวนี้เทรนเนอร์เนี่ยนะครับก็ไปจับมาในโลกของโปเกมอนตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าที่เทรนเนอร์เนี่ยมีโปโกะด้วย
ใช่แล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในโลกของโปเกมอนกับโปเกมอน
นี่ ครับ ครับผม
ภาค X Y Z นะคะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดในเขตคาร์ลอสทุกคนอยู่ในเขตคาร์ลอสวันนี้เนี่ยเรามีกฎ2ข้อของเขตคาร์ลอสค่ะ
ถูกต้องแล้ว กฎข้อแรกครับผมอาหารและเครื่องดื่มครับสำหรับชิมอน อนุญาตให้นำมารับประทานได้แต่ถ้าทานหมดปุ๊บน้องๆเทรนเนอร์ต้องทำอย่างไรครับ
ใช่แล้ว
บอกให้ชื่นใจ
ทำยังไงคะ
อะไรนะลูก
ทิ้งถังขยะ
ทิ้งถังขย้ะเก่งมากเลย
โอ เก่งมากเลยค่ะ นี่อีกคนหนึ่งอีกคน่หนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
นี เออาเป เออาเปตลอดเลย
เป้ มิสเตรู
ไม่รู้
เอตลอด
อ่ะ อีกหนึ่งข้อนะครับวันนี้พี่กระชูมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคุยกับเขาในภาษามนุษย์ไม่ได้
ใช่ค่ะ
เราต้องคุยเป็นภาษาโปเกมอน
ปกติพี่กระชูเขาพูดยังไงนะคะ
พูดยังไงนะครับ
พิกาพิกาพิกาชู
คราวนี้นะครับซาชิมอนจะสอนพี่กระชู signal อยากให้เทรนเนอร์ทุกคนทำเหมือนกันนะครับ
ได้เล ย ค่ะ
ขึ้นมาแบบนี้
เอามือแบบนี้ตัวนี้นะคะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วก้อยนิ้วโป้งเก็บไว้นะนี่คือพิกาชูสัญญาณ
ขึ้นมาแบบนี้ ซ้ายด้วยซ้ายด้วยซ้ายด้วยนะคะ
แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ
ซ้ายด้วยนะคะ
ได้เลยคุณพ่อคุณแม่ทำด้วยนะเพราะว่า
ตรงกลางด้วยนะครับ
เราอยู่ในโลกของโปเกมอนนะทุกคนเป็นเทรนเนอร์หมดเลย
ตรง ด้านขวาด้วยนะครับช่วยๆกันทำนะครับนี่น่ารักมากชูขึ้นมาสูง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 อีก
แบบนี้แบบนี้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ยยังไปสูงไป เอาหันหน้าแบบนี้แล้วแบบนี้เลยสวัสดีครับ
ไม่ได้นะต้องแบบนี้เท่านั้นคราวนี้ต้องพูดด้วยพูดด้วยเวลาเราบอกว่าเราซ้ายต้องพูดคำว่าพี่ค่ะพี่ค่ะพี่คาช
นี่ค่ะ พี่ ค่ะพี่ค่ะพี่คาชู เยี่ยมมากค่ะ
ู พร้อมๆกันนะดังๆดังๆนะ
เอาดังๆนะจ๊ะต้องร้อง
พีคาปิ
ดังๆนะ
ดังๆนะจ๊ะลูกด้วยเยี่ยมมากเล
คาชูจบ
ดังๆเลยนะ
ย
หนึ่งสอง
ด้านนี้ด้วยนะจ๊ะ
สาม
พีคาพีคาพีคาชู
พี่กระชูไม่ตอบแสดงว่ายังเบาอยู่
เดี๋ยว ยังเบาอยู่
ยังเบาอยู่
ขนาดรวมยังเบาขนาดนี้เราเอาทีละฝั่งไหมครับ